อย่างสุภาษิตบทที่6ข้อ16ถึง19บอกว่ามี6สิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงเกียรติมี7สิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังสำหรับพระองค์ได้แก่ตาที่ยโสลิ้นที่มุสามือที่เข่นฆ่าคนบริสุทธิ์ใจที่คิดแผนเลวร้ายเท้าซึ่งรีบวิ่งไปสู่ความชั่วพยานเท็จซึ่งหายใจออกมาเป็นคำมุสาและคนที่หว่านความแตกร้าวในหมู่พี่น้องมีนักธุรกิจคนหนึ่งเขามาที่โบสถ์เขาก็แนะนำตัวว่าเขาเป็นคริสเตียนข้าพเจ้าก็บอกโอ้ยินดีได้รู้จักนะครับประโยคที่2ที่เขาพูดเขาบอกว่าศิษยาภิบาลของพวกเราเนี่ยแปลกๆคนที่เจอกันครั้งแรกแล้วเป็นคริสเตียนและแนะนำตัวว่ามาจากที่โบสถ์แห่งหนึ่งข้าพเจ้าก็รู้จักศิษยาภิบาลที่นั่นแต่กลับบอกกับข้าพเจ้าว่าศิษยาภิบาลที่โบสถ์ของเขาที่ดูแลชีวิตของเขานะเป็นคนแปลกๆข้าพเจ้าไม่ต่อและข้าพเจ้าคิดในใจว่าคนนี้แหละแปลกหลังจากนั้นคนนี้เขาไปหลายคริสตจักรนำความแตกแยกไปหลายคริสตจักรนี่แหละคือความอันตรายเราเป็นที่ต้องเรียนรู้ว่าพระคำของพระเจ้านั้นสอนอะไร